สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ เจอกันนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย วันนี้เป็นวันเข้าพรรษา ใช่แล้ว วันนี้เป็นวันเข้าพรรษานะคะ วันอาทิตย์เป็นวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็หลายๆท่านเนี่ยก็คงสวดมนต์อยู่กับบ้านนะคะ ไม่ได้ออกไปทำบุญที่ไหนนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เราอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินกันอยู่นะคะ ดังนั้นก็ต้องช่วยกันเพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้นในเร็ววันนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันในเรื่องของพระพุทธรูปองค์หนึ่งนะคะ ที่กี้ได้คัดมา อย่างที่บอกนะคะว่าในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ หรือว่าในประเทศไทยของเรานี่แหละนะคะ หรือในทั่วโลกเลยก็ได้นะคะ เวลาที่จะเลือกพระพุทธรูปขึ้นมาพูดคุยสักองค์หนึ่งนะคะ โอ้โห มันเลือกยากมาก ไม่รู้ว่าจะเอาอันไหนก่อนนะคะ แบบรักพี่เสียดายน้องมากนะคะ แต่ว่าในตอนก่อนหน้านี้นะคะ ตอนช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ที่ก่อนที่กี้จะดราม่าเรื่องเรื่องโควิดเนี่ยนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ก็เราได้พูดคุยกันเรื่องพระพุทธรูปทรงเครื่องนะคะ แล้วก็เราก็คงจะมีเรื่องคุยกันเกี่ยวกับพระพุทธรูปต่างๆนานาเนี่ยกันไปเรื่อยๆนะคะ ในช่วงจังหวะที่เคอร์ฟิวช่วงจังหวะที่เรากักตัวอยู่นะคะ เพราะว่ากี้คงไม่สามารถพาทุกคนลงไปในภาคสนามได้นะคะ ด้วยเหตุผลหลายอย่างเลยนะคะ ก็วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของพระคันธราชนะคะ พระคันธราชนะคะ คำนี้ก็คือเอ่อตอนแรกเนี่ยนะคะ งงมากเลยว่าคำนี้เขียนยังไงนะคะ แล้วแปลความหมายยังไงนะคะ เพราะเวลาจะเขียนคำว่าพระคันธราชเนี่ย คันธราชเนี่ยนะคะ เราก็คงจะเขียนตรงตัวถูกไหม แต่พอมานั่งดูจริงๆแล้ว อ๋อ พระคัน พระคันธันราช จริงๆแล้วเวลาอ่านน่าจะออกเสียงแบบว่าพระคันธันราช ทันราช อะไรประมาณนี้เนาะ มันจะสะกดประมาณว่าคอควาย ไม้หันอากาศนอหนู ทอทง สระอา รอเรือ แล้วก็รอเรือสระอา ถอฐาน มันเป็นเหมือนคำเก่าอะนะคะ เป็นภาษาแบบ คือ คือคำเขียนอย่างเงี้ยนะคะ มันจะดูแบบ มันจะเป็น เขาเรียกมันจะมาจาก ที่ใช้คำพูดไม่ถูกนะ มันเป็น มันเป็นศัพท์แบบเก่าๆอะประมาณนี้นะคะ น่าสนใจมากทีเดียวค่ะ พระพุทธรูปองค์นี้นะคะ เดี๋ยวเราดูซิว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะคะ เออ ก่อนอื่นกี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า พระคันธราชเนี่ยนะคะ เอ่อ ปัจจุบันเนี่ยประดิษฐานอยู่ที่วัดหน้าพระเมรุ อยู่ตรงวิหารน้อย นึกภาพตามนะคะทุกคน เวลาเราไปวัดหน้าพระเมรุใช่ไหม ไปณวัดหน้าพระเมรุปุ๊บ ก็คือเวลาไปเนี่ยเราจะต้องวิ่งรถจากในตัวเมืองอยุธยาไปใช่ไหม จากเกาะเมือง ถ้าเกิดเรามาจากวัด เอ่อ มาจาก มาจากไหนล่ะ มาจากเจ้าพรหมใช่ไหม มันก็จะมาผ่านหัวลอหัว ผ่านหัวลอ ผ่านวัดธรรมิกราชใช่ไหม พอผ่านธรรมิกราชเสร็จก็จะมาถึงตรงบริเวณกำแพงวังหลวงใช่ไหม เลาะเลาะเลาะมา เลี้ยวขวาปุ๊บนะคะ เป็นบันไดสีขาว เอ่อ ไม่ใช่เป็นบันได เป็นสะพานสีขาวนะคะ ที่จะข้ามคลองเมือง แม่น้ำลพบุรีตรงนั้นนะคะ ไปสู่วัดหน้าพระเมรุ พอข้ามสะพานไปปุ๊บเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายก็เจอวัดหน้าพระเมรุถูกไหมแล้วมันก็จะมีประตูทางเข้าวัดนะคะ มีประตูซ้ายกับขวา ใช่ไหมส่วนใหญ่แล้วรถก็จะไปเข้าทางประตูทางด้านทิศตะวันตกนะคะ ส่วนถ้าทางคนเดินก็เข้าทางซุ้มที่เดินเข้าไปแล้วก็จะเจอที่เขาขายดอกไม้ธูปเทียนกันนะคะ แต่ว่ากี้เอาตรงจุดนั้นละกันก็คือจุดที่พอถึงวัดหน้าพระเมรุแล้วเราเดินลอดประตูซุ้มกำแพงแก้วเข้าไปเนี่ยใช่ไหมก็จะเห็นโบสถ์ และทางด้านขวามือทางด้านหลังเนี่ยนะคะ คือต้องเดินไปหน่อย มันตรงนั้นมันจะมีเป็น เป็นจุดที่เขาขายลอตเตอรี่กันนะคะ แล้วก็บางทีก็จะมีน้องเขามาเล่นดนตรีไทยอยู่ตรงนั้นเป็นบางวันนะคะ เดินเลี้ยวเข้าไปทางขวามือก็จะเจอวิหารน้อย วิหารน้อยหลังเนี้ยนะคะ เอาจริงๆว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะ ถ้าเป็นวันที่คนมากันเยอะๆเนี่ย ก็ต้องไปต่อคิวกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าวิหารน้อยสมชื่อจริงๆ วิหารไม่ได้ใหญ่ อยู่ทางด้านขวามือของอุโบสถที่ประดิษฐานพระพุทธรูป พระพุทธนิมิตพิชิตมารโมรีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถที่วัดหน้าพระเมรุ ชื่อเต็มๆของวัดหน้าพระเมรุก็คือวัดเมรุราชิการามวรวิหารนะคะ เป็นวัดที่เขาบอกว่าสร้างในสมัย เดี๋ยวนะ เขาบอกว่า น่าจะก็ก็สร้างนานแล้วนะคะ เป็นเป็นเป็นวัดที่เก่าแก่นะคะ แล้วก็ สร้างเพราะว่าใช้เป็นที่ถวายเพลิงพระศพ หรือว่าตั้งพระเมรุมาตรของพระมหากษัตริย์ของอยุธยาพระองค์หนึ่งนี่แหละนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะคะ แล้วก็ ถูกทิ้งร้างมานะคะ จนเจ้าพระยาชัยวิชิตเผือกเนี่ยนะคะ ในตอนหลังเนี่ยก็คือเข้ามาดูแลในส่วนของการบูรณะวัดขึ้นมา เจ้าพระยาชัยวิชิตเผือกก็คือคนที่ สร้างวัดเอ่ออะไรนะ วัดใหม่ชัยวิชิตอะค่ะที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นแหละนะคะ ในช่วงของรัชกาลที่สาม อะไรประมาณนี้นะคะ พระยาชัยวิชิตเผือกเนี่ย ก็คือเขาเอาชื่อนี้แหละไปตั้งวัดใหม่ชัยวิชิตนะคะ ประมาณนี้ท่านมี มีส่วนในการที่จะบูรณะวัดหน้าพระเมรุแห่งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ ได้ยินว่า ท่านพญาชัยวิชิตเนี่ยนะคะ เหมือนจะเคยสันนิษฐานเอาไว้ด้วยนะคะว่า พระคันธารราฐอันนี้นะคะ เขาบอกว่าน่าจะเป็นพระที่ ถูกนำมาจาก ประเทศลังกานะคะ ถูกนำมาจากประเทศลังกา เขาบอกว่าที่มาที่ไปเนี่ยมันเป็นลักษณะว่า ในตอนนั้นนะคะในยุคของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศใช่ไหม ตอนนั้นเนี่ยจะมีพระอุบาลีมหาเถระสององค์ ไปอยู่ที่วัดธรรมาราม วัดธรรมารามก็คือที่กี้พาทุกคนไปอ่ะที่เป็นวัดที่อยู่ฝั่งนอกเกาะเมือง ทางด้านฝั่งทิศตะวันตกของเกาะเมืองอะค่ะ สวยๆอะนะคะ ที่ละครไปถ่ายกันบ่อยๆ แล้วก็ เอ่อเป็นวัดที่บุเรงนองเคยตั้งทัพที่นั่น เป็นวัดที่มีพระอุบาลีสองรูปนะคะ มหาเถระเนี่ยสองรูปไปจำพรรษาอยู่ที่นั่นก่อนที่จะเดินทางไปเป็นสมทูต เอ่อที่ลังกา สันนิษฐานว่าน่าจะนำพระคันธารราฐเนี่ยกลับมาอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าไม่มีข้อมูลชัดเจนว่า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 เป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็ เอ่อ อีกกรณีนึง อีก อีก อีกข้อมูลนึงเนี่ย เขาบอกว่า ทางนักโบราณคดีเขาบอกว่าพระคันธารราฐเนี่ย เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ของทวารวดี นะคะ น่าจะสร้างขึ้นในช่วงปีพศหนึ่งพันถึงหนึ่งพันสองร้อยนะคะ แล้วก็สันนิษฐานว่าก่อนที่จะนำมาประดิษฐานไว้ที่วัด ที่วัดเนี่ย หน้าพระเมรุเนี่ย น่าจะเคยอยู่ที่วัดมหาธาตุมาก่อน ก็หมายความว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นแสดงว่า ก็ต้องเก่าแก่มาก เหมือนกับมาอยู่วัดหน้าวัดที่วัดมหาธาตุก่อนถูกไหม เพราะว่ามหาธาตุนี่สร้างช่วงช่วงขุนหลวงพระง่วงไง ตั้งแต่อยุธยาช่วงอยุธยาช่วงแรกๆเลยนะคะ ก็ข้อมูลหลากหลายนะคะทุกคน แต่ว่าจากการขุดค้นพบเนี่ยเขาบอกว่าเนื่องจากจะมีการขุดค้นพบเรือนแก้วที่ชำรุดแล้วใช่ไหมคะ เรือนแก้วของพุทธรูปองค์นี้มีความเก่าแก่มาก แล้วก็ น่าเผลอๆน่าจะเก่าแก่กว่าช่วงที่สุโขทัยเป็นราชธานี ดังนั้นก็คือน่าจะไปไล่เลี่ยกันกับพระพุทธรูปศิลาสมัยบุโรพุทโธที่เกาะชวาประเทศอินโดด้วยนะคะ ก็เป็นเหตุผลว่าเขาเลยจัดพระคันธารราฐที่วัดหน้าพระเมรุเนี่ยเป็นหนึ่งในหกของพระพุทธรูปศิลาที่ เก่าแก่แล้วก็ เอ่อใหญ่ด้วยนะคะในในโลกเลย คือถ้าเป็นหนึ่งในห้า หนึ่งในห้าใช่ไหมคะหนึ่งในห้าคือในประเทศไทยที่เป็นพระพุทธรูปศิลา แต่ถ้าเป็นหนึ่งในหกก็คือในโลกมีมีอินโดที่เกาะชวาที่บุโรพุทโธเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอีกหนึ่งนะคะ แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เอ่อพระพุทธรูป ทั้งหกที่นะคะที่เขาพูดถึงเนี่ยนะคะ ก็คือจะมีพระคันธารราฐที่วัดหน้าพระเมรุเนี่ยเป็นพระพุทธรูปศิลาเขียว จะสังเกตว่าองค์ท่านจะเป็นสีเขียวสังเกตไหม สีจะแบบ คือบางคนอาจจะคิดว่าแหมไม่เห็นจะเขียวเลย อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเขียวแล้วค่ะทุกคนนึกภาพออกไหมมันเป็น มันเป็นเขียวแบบ คือเขียวแบบ อื้อหือ เขียวแบบร่องรอยแบบ มันเป็นอิฐแบบเป็นเป็นเป็นหินที่เก่าแก่อะอย่างเงี้ยก็เรียกว่าเขียวแล้วนะคะ แต่มันก็จะออกดำๆอ่ะมันเขียวเข้มๆเขียวแบบ เขียวปิดเขียวแบบเขียวแบบ ไม่รู้จะยกตัวอย่างเขียวยังไงเนอะแต่เขียวแล้วกัน นะคะกี้ไม่รู้จะอธิบายคำว่าเขียวนี้ยังไงนะ แต่ว่าสีอย่างเงี้ยมันคือเขียวอย่างที่เขาพูดนั่นแหละนะคะ อธิบายไม่ถูกว่ามันคือเขียวยังไงนะคะ บางคนที่แบบว่า อาจจะแบบเอ๊ะมันเขียวยังไง เพราะว่าเราอาจจะชินกับการเห็นสีเขียวที่เราเห็นกันมาตาม เลเวลของสีใช่ป่ะ แต่ถ้าพูดถึงในรูปแบบของหินเนี่ย หรือของแบบ พวกวัสพวกพวกเอ่อ หินธรรมชาติหรือหินอะไรพวกเนี้ย อย่างเงี้ยก็ถือว่าเขียวแล้วนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ เอ่ออีกองค์อีกสององค์เนี่ยอยู่ที่วัดปฐมเจดีย์ทั้งคู่เลยนะคะ เป็นเอ่อพระพุทธรูปศิลาขาว เอ่อองค์หนึ่งชื่อหลวงพ่อประธานพรนะคะ เป็นพระพุทธรูปประธานพรที่อยู่ในอุโบสถ เอ่อ อีกองค์หนึ่งเนี่ยเป็น พระพุทธรูปศิลาขาวเหมือนกัน ชื่อพระพุทธ นรเชษฐ์เสวตไสยไมมุนีนะคะ ศรีทวารวดีปูชนียบพิตร หรือว่าหลวงพ่อขาวเหมือนกัน อยู่ที่ลานชั้นรถหรือว่ากระเปาะทางด้านทิศใต้ขององค์พระพระปฐมเจดีย์ นะคะ แล้วก็ อีกอันนึงเป็นพระพุทธรูปศิลาขาวอีกอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครกรุงเทพ อีกองค์หนึ่งอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาอยุธยาเรา องค์เนี้ยถ้าทุกคนจำได้วันนั้นที่เราไป ไปพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาเนี่ยเป็นองค์ที่อยู่ทางด้าน ชั้นล่าง ทางฝั่งทิศใต้อ่าทิศตะวันตกของของของ ของอาคารที่เขาจัดแสดงอ่ะเป็นพระพุทธรูปสีขาวองค์ใหญ่มากนะคะ ส่วนอีกองค์หนึ่งคือ เป็นเอ่อเขาเรียกเป็นพระพุทธรูปศิลาขาวนะคะที่อยู่ใน อาคารปราสาททรงสถูปนะคะอยู่ที่พระวิหารเมนดุลนะ จันทิเมนดุลที่วัดเมนดุล ที่เอ่อเมืองยอกยาการ์ตาประเทศอินโดหรือว่าบุโรพุทโธนั่นแหละนะคะประมาณนั้น เอ่อเขาบอกว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวกี้ดูแป๊บนึงนะ เป็นพระพุทธรูปที่มีองค์ใหญ่กว่าคนจริงคือสูงสามเมตร แกะสลักจากหินลาวาภูเขาไฟอายุ หนึ่งพันสองร้อย กว่าปีนะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันตก แล้วก็นับว่าเป็นพระพุทธรูปในจันทิในประเทศอินโดเนี่ยเขาจะเรียกวัดว่าจันทินะคะ ที่ องค์อื่นหันไปทางทิศตะวันออกแต่องค์นี้หันไปทางทิศตะวันตก ได้มีการ ถวาย เขาเรียกอะไรล่ะ ธงสัญลักษณ์ นะคะ ให้กับรัชกาลที่เก้ากับพระราชินีในขณะที่เสด็จไปใน ประเทศอินโดในในคราวนั้นด้วยนะคะประมาณนั้นเมื่อวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองห้าศูนย์สาม โอเคอันนี้รายละเอียดตรงนี้ค่อยว่ากันนะคะที่จะชี้ให้เห็นเฉยๆว่าหนึ่งในหกของพระพุทธรูปศิลาที่เขาบอกว่า เอ่อเก่าแก่และก็ใหญ่เนี่ยนะคะก็จะมีทั้งหมดหก ก็คือพระคันธารราฐเนี่ยติดหนึ่งในหกของโลก แต่ถ้าหนึ่งในห้าเราก็ตัดวัดที่ เอ่ออินโดออกไปนะคะพระพุทธรูปที่อินโดออกไป ดังนั้นเนี่ย อืม อ๋ออีกเรื่องนึงค่ะทุกคน ทั้งหกทั้งหกพระเนี่ยทั้งหกพระพุทธรูปศิลาที่เขาพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะที่หนึ่งในหกของโลกเนี่ยนะ ที่เหลือเป็นสีขาวหมดเลยนะ มีแต่พระคันธารราฐองค์เดียวที่เป็นสีเขียว ทุกคนเห็นไหมว่า องค์ท่านเป็นสีเขียวจริงๆนะคะ เสียดายนะคะเนี่ยจริงๆแล้วกี้มีรูปมากเลยแต่ทำไมกี้เลือกภาพนี้ออกมาก็ไม่รู้นะ <laughs> จะได้ให้ทุกคนเห็นจริงๆแล้ววันนั้นเนี่ยเราเข้าไปในวิหารน้อยใช่ไหมแล้วตอนเก็บภาพมาเนี่ยนะคะมีเราคนเดียวไงในนั้นคนมันน้อยไง กี้เก็บภาพมาละเอียดมากเลยแต่ว่าเออทำไมเลือกภาพมาให้ทุกคนดูแค่นี้นะเราจะได้เห็นใกล้ๆนะคะเพราะวันนั้นเราถ่ายใกล้มากนะคะ ก็ ตามนี้ค่ะทุกคน อันนี้คือพระคันธารราฐ เอ้ย กี้บอกไป กี้บอกประวัติของพระคันธารราฐไปยังว่า องค์ท่านเนี่ยนะคะ กว้าง หนึ่งจุดเจ็ด เมตรนะคะ สูง ห้าจุดสอง นะคะ แล้วก็แกะสลักจากศิลาเขียวนะคะ รูปแบบขององค์ท่านเนี่ยนะคะ จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นศิลปะทวารวดีที่ประทับนั่งห้อยพระบาทตามภาพเลยนะคะ พระหัตถ์ทั้งสองเนี่ย วางคว่ำอยู่บนพระชานุ พระชานุคือเข่า ทางเบื้องหลังเนี่ยเป็นพนักพิงนะคะ เขาอ่านว่าอะไร ปะ ปะลึปะลึทดาง ปะลึสดาง ปะลึสดางนะ ถ้าอ่านผิดขอประทานโทษนะคะ น่าจะอ่านแบบนี้แหละ ปะลึสดาง เบื้องหลังปะลึสดาง หรือก็คือเบื้องหลังที่เป็นลักษณะของพนักพิงนะคะ ทีนี้ทางด้านเหนือของพระเศียรของท่านขึ้นไปเนี่ยจะมีประภามณฑลหรือว่าเป็นรัศมีนะคะ มีลักษณะที่สลักลายที่ขอบด้วยนะคะ อืม ประมาณนี้ เขาบอกว่าเป็นเป็นปางปฐมเทศนานะคะ แต่ว่าสังเกตดูว่าพระคันธารราฐที่นี่เนี่ย เป็นปางปฐมเทศนาก็จริง แต่ว่าพระหัตถ์เนี่ยจะวางอยู่บนพระชานุ ก็คือคว่ำคว่ำลงทั้งคู่เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาที่เป็นพระพุทธรูปศิลาขาวเนี่ยที่วันนั้นที่เราเดินเข้าไปอ่ะ ที่จำได้ว่ามันไม่ได้คว่ำทั้งคู่นะ นะ เดี๋ยวพยายามนึกภาพอยู่นะคะว่าองค์นั้นไม่ได้คว่ำทั้งคู่ รู้สึกเหมือนจะคว่ำ คว่ำอัน คว่ำ คว่ำมือหนึ่ง แล้วก็อีกมือหนึ่งไม่คว่ำ ดูเหมือนจะยกขึ้นอ่ะ เหมือนจะยกขึ้น เอ่อ ทำเป็นคล้ายๆเหมือนชูสามนิ้วอ่ะ ชูแบบทุกคนในภาพออกมา คือนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ติดกัน แล้วก็นิ้วนาง นิ้วกลาง นิ้ว นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยก็คือแบออกอ่ะ ทุกคนนึกภาพออกใช่ไหม เหมือนพระพุทธรูปที่วัด วัดอะไรนะ ป่าเลไลปะ เออ ประมาณนั้นแหละนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของพระคันธารราฐนะคะ ทุกคน ใช่แล้วค่ะทุกคน พระพุทธรูปที่วัดป่าเลไลเนี่ย หลวงพ่อโตเนี่ย เขาก็บอกว่าเป็นลักษณะของการเลียนแบบการสร้างแบบปางประทานพรนะคะ องค์ท่านก็จะใหญ่มากนะคะ มือ เอ่อ พระหัตถ์เนี่ย คว่ำ คว่ำ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ทางด้าน ทางด้านซ้ายน่าจะคว่ำที่พระชานุ ส่วนทางด้านขวาเนี่ยหงายนะคะ อันนี้คือที่ ที่วัดป่าเลไลนะ ส่วนที่วัดอะไรนะ ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาวันนั้นที่เราไปกันนะ เดี๋ยวกี้กำลังดูภาพนะคะ แล้วกำลังเลื่อนๆดูภาพว่า เอ๊ะ วันนั้นที่เราไปพิพิธภัณฑ์นะ <laughs> เดี๋ยวนะคะทุกคน แป๊บนึงนะ นึกภาพก่อนว่าวันนั้นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยานะคะ มันเป็นพระพุทธรูปปางศิลาสีขาว เห็นนะคะ ทุกคนแป๊บนึงนะ จะได้ไม่ผิดไงคะ แต่ที่จำได้ว่าที่วันนั้นน่ะมันจะเป็นยกมือขึ้นข้างหนึ่งอะ หารูปไม่เจอละ หารูปไม่เจอแล้วค่ะทุกคน พระพุทธรูปศิลาขาวที่วัดหน้าวัดพิพิธภัณฑ์ท่าฐานแห่งชาติเจ้าสามพระยานะคะ พระพุทธรูปศิลาขาว <laughs> แป๊บนึงนะคะทุกคนที่เงียบไปนี่คือหาภาพอยู่นะคะ แป๊บนึงนะคะ จะได้ไม่จะได้แบบว่า แต่คิดว่ามันเป็นภาพนี่จริงๆแหละเป็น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 ลักษณะที่ อีกมือนึงอะ ยกขึ้นจริงๆ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็น พระพุทธรูปปางประทานพรนะคะ ที่เลียนแบบมาจากวัดที่นครปฐม แล้วก็สององค์ที่อยู่ที่นครปฐมนะคะ มันเป็นที่น่าเสียดายตรงนั้นอ่าใช่จริงๆด้วยค่ะทุกคนที่หาภาพเจอแล้ว พระพุทธรูปปางแสดงธรรมที่รูปถ่ายที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาวันนั้นที่ไปกันนะคะ คือนั่งท่านี้เลย นั่งท่าเดียวกับพระคันธารราฐ แต่จะไม่มีพนักพิงข้างหลังนะคะ แล้วก็ มือเอ่อพระหัตถ์ข้างซ้ายเนี่ยวางวางที่ วางที่พระชานุนะคะ เดี๋ยวนะ แต่ว่าเป็นการวางที่เดี๋ยวนะทุกคน <laughs> บางภาพมันไกลไงเลยดูไม่ออกเลยนะ อ๋อทุกคนคะ พระพุทธรูปศิลาขาวที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยานะคะอ่าพอดีมีภาพใกล้พอดีนะคะ คือพระหัตถ์ซ้ายเนี่ยนะคะ แบออกนะคะ คือไม่ได้วางด้วยนะ ไม่ถึงที่ไม่ถึงที่หัวเข่านะคะ ไม่ถึงที่พระชานุนะ แบออก ส่วนพระหัตถ์ขวาเนี่ยยกขึ้นนะคะ ก็คือนิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนี่ยติดกัน แล้วก็นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเนี่ยแบออก เป็นลักษณะเหมือนพระพุทธรูปแบบทุกคนนึกภาพออกใช่ไหมเป็นเป็นมือเป็นพระหัตถ์ประมาณนั้น ใช่ แต่ว่าพระคันธารราฐที่ที่พิพิธภัณฑ์ เอ่อไม่ใช่ที่วิหารน้อยที่วัดหน้าพระเมรุอันเนี้ยนะคะ จะเป็นลักษณะวางคว่ำลงที่ พระชานุด้วยกันทั้งสองข้างเลยนะคะ ก็เป็นอะไรที่ สวยงามค่ะทุกคนก็ก็สวยทุกองค์นะคะ สวยสวยสวยแตกต่างกันไป นะคะ เออรายละเอียดมันค่อนข้างจะ จริงๆถ้าไม่สังเกตนี่เราจะไม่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 ค่อยแบบไปนี่เลยนะคะเนี่ย ต้องสังเกตจริงๆนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้กี้เกือบจะบอกไปแล้วนะคะว่าพระพุทธรูปศิลาขาวที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาเนี่ยเหมือนกับคว่ำข้างหนึ่งแล้วก็หงายข้างหนึ่งพอดีแบบเอะใจขึ้นมาได้ว่ามันมันคุ้นๆว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะคะว่าที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยจะเป็นเหมือน ที่ที่อยุธยาเราอะนะคะที่เจ้าสามพระยาเนี่ยมือข้างข้างข้างซ้ายเนี่ยแบออกตอนแรกที่ยังเข้าใจว่าคว่ำเลยด้วยซ้ำนะคะพอดีมีรูปอยู่ก็เลยกลับไปย้อนดูถึงในรูปอ๋อมันหงายส่วนอีกข้างขวาเนี่ยยกขึ้นแล้วก็ เออเหมือนแบแบออกสามนิ้วนะคะก็คือนิ้วนางนิ้วกลางแล้วก็นิ้วก้อยส่วนนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นี่คือติดกันเป็นลักษณะเหมือนจีบอะประมาณนั้นน่ะนะคะอืม แล้วก็เอ่อจริงๆแล้วในวิหารอันนี้นะคะ ทางด้านหลังเนี่ย ถ้าทุกคนสังเกตดีๆจะเห็นว่าจะเหมือนเป็นลักษณะเหมือนเป็นภาพเขียนด้วย เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังอยู่ทางด้านหลังด้วยนะคะ ก็ดูไม่ออกว่าเป็นภาพอะไรนะ แต่ว่าก็มันมันจางๆไปบ้างนะคะ ทุกคน มันจางๆไปบ้าง แต่ก็มีความสวยงามนะคะ คือแบบเหมือนเหมือนกับว่ามันเป็นเดิมๆ original เนอะ ไม่ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไร มันจะคล้ายๆกันกับภาพเขียนที่วัดประดู่ทรงธรรมอะ ที่ไปวัดประดู่ทีไรนะ ที่ชอบไปยืนดูอยู่นานๆเลยนะ เพราะว่า เอ่อ จิตรกรรมฝาผนังที่วัดประดู่เนี่ย น่าจะเป็น original เดิมๆเลยอะ แล้วเขาก็ดูแลได้ดีนะคะ ทุกคน สวยงามมากจริงๆนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นบางวัดเนี่ย มันถูกบูรณะนะคะ อย่างภาพจิตรกรรมตามวัดสุวรรณดาราราม หรือว่าอะไรประมาณอย่างเงี้ย อันนี้เขาบูรณะอยู่ตลอด มันก็เลยยังคงใหม่อยู่นะคะ เพราะว่าเป็นวัดประจำรัชกาลของรัชกาลที่หนึ่งท่านด้วย แล้วก็เป็นวัดประจำ เอ่อ ราชวงศ์จักรีด้วย ก็ต้องมีการบูรณะกันอยู่ตลอดนะคะ อืม โอเคค่ะ ทุกคนก็ในส่วนของพระคันธารราฐนะคะ ข้อมูลก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวสถานการณ์ดีขึ้นนะคะ ทุกคนที่ยังไม่เคยแวะเข้าไปตรงวิหารน้อยเนาะ ก็ลองหาเวลาเดินเข้าไปนะคะ จริงๆแล้วที่พยายามดูอยู่นะคะว่า ภาพจิตรกรรมฝาผนังในวิหารเนี่ยมันเป็นรูปอะไรนะ พยายามส่องอยู่นะคะ เดี๋ยวนะ ประมาณว่า แป๊บนึงนะคะทุกคน ดูไม่ออกว่าเป็นรูปอะไรนะ ประมาณนี้นะคะ ภาพจิตรกรรมฝาผนัง คล้ายๆเหมือนเป็น เอ่อ จิตรกรรมเรื่องเกี่ยวกับเรื่องชาดกอะ อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าจิตรกรรมฝาผนังส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีอยู่แค่ไม่กี่เรื่องหรอกนะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธชาติชาดก สิบชาติของพระพุทธเจ้านะคะ แล้วถ้าเกิดเป็นพระอุโบสถเนี่ย บางทีก็จะเป็นในเรื่องของพวก เอ่อ พระพุทธเจ้าชนะมารนะคะ แล้วก็จะมีเทวดาชุมนุมอะไรต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะคะ แล้ว เอ่อ บางที่ก็จะเป็นลักษณะเหมือนวิถีชีวิตนะคะ ของผู้คนในช่วงเวลานั้น หรือว่าพระราชพิธีสำคัญสำคัญต่างๆ ในช่วงนั้นๆนะคะ ที่ ที่เราไปดูๆกันนะคะ ตามภาพเขียนต่างๆเนี่ย เพราะว่าถ้าเป็นวิถีชีวิตเนี่ย มันจะบ่งบอกความเป็นอยู่ของคนในช่วงนั้นนะคะ อย่างบางที่อย่างเงี้ยจะมีเป็นแบบพระราชพิธีต่างๆ ที่พระมหากษัตริย์ท่านทรงทำอะไรประมาณอย่างนี้ด้วยนะคะ อืม เขาบอกว่าตัววิหารของวิหารน้อยเนี่ยนะคะ ทุกคนจะมีลักษณะเป็นมุกทางด้านหน้าและทางด้านหลังนะคะ แต่ว่าเสียดายไม่ได้เก็บภาพวิหารมาให้ทุกคนดูนะคะ หลังคาเนี่ยเขาจะมุงด้วยกระเบื้องดินเผา แล้วก็ประดับช่อฟ้าบรรกาหางหงส์นะคะ ปิดทองประดับกระจกนะคะ เช่นเดียวกันกับพระอุโบสถนะคะ อืม มีภาพเขียนภายในวิหารนะคะ กว้างยาวหกเมตร กว้างหกยาวสิบหกเมตรนะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะทุกคน รายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ อย่างที่บอกว่า ภาพเขียนก็ต้องไปดูใกล้ๆนะคะ แต่ว่าก็จะบอกให้ฟังเฉยๆว่าลักษณะของวิหารน้อยที่ ที่ พระคันธารราฐเขาประดิษฐานอยู่เนี่ยจะเป็นรูปแบบยังไงนะคะ อ๋อ ลืมบอกอีกนิดนึงค่ะทุกคน ประตู เอ่อ ประตูสู่วิหารเนี่ย เฉพาะด้านหน้าเนี่ยนะคะ จะเป็นประตูเดียว ใช่ กี้จำได้ ตอนที่เดินเข้าไปเนี่ยนะคะ โอ้โห ถ้ามีคนอยู่ข้างในเราไม่กล้าเข้าไปอ่ะ เพราะวิหารน้อยจริงๆ วิหารน้อยสมชื่อจริงๆ แล้วประตูเป็นประตูทางเดียวนะคะ แต่ว่า ถ้าเรายืนทางด้านหน้าเนี่ย เราก็จะสามารถ อ่า เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ ถ่ายภาพเข้าไปเห็นองค์พระได้สวยงามมากนะคะ เหมือนถ่ายส่องเข้าไปเห็นนะคะ แล้วก็เป็นประตูไม้ที่แกะสลัก ลายก้านขดนะคะ เคล้าภาพเป็นภาพเทพนมครุฑนาคและก็นก ทางด้านล่างเนี่ยแกะสลักลายสิงห์นะคะ ตอนบนเนี่ยเป็นวิมานแล้วก็เป็นลายเปลว เขาบอกว่าเป็นฝีมือของช่างสมัยอยุธยาตอนปลายนะคะ อาจจะเป็นสมัยพระเจ้าปราสาททอง ส่วนซุ้มประตูเนี่ยเป็นลายปูนปั้นปิดทองนะคะ ตรงกลางทำเป็นรูปอาคารแบบยุโรปนะคะ ล้อมด้วยลายดอกไม้มีลายเครือเถาอยู่ที่กรอบ เป็นลายแบบฝรั่งปนจีน ฝีมือช่างสมัยรสี่นะคะ ผนังด้านข้างของพระวิหารเนี่ยมีหน้าต่างด้านละหนึ่งบาน แล้วก็ผนังด้านในมีกิจกรรมฝาผนังเขียนเล่าเรื่องชาดกโดยรอบนะคะ ปัจจุบันภาพเขียนก็ยังอยู่แม้ว่าจะเลือนลางไปได้ อ่า ขอบคุณสำหรับข้อมูลค่ะ พอดีมีข้อมูลในมือพอดีนะคะ เลยรู้ว่าเป็นลักษณะยังไงนะคะ อ่ะ โอเคค่ะทุกคน ในส่วนของพระคันธารราฐนะคะ ตอนแรกว่าจะพูดถึงแค่ประวัตินะคะ แล้วก็ให้ทุกคนดูภาพ ทำไปทำมาก็จะต้องบอกในรายละเอียดอื่นๆด้วยนะคะ เพราะว่า จะได้เข้าใจ เอ่อ เหมือนก็จะได้แบบครบไปเลยทีเดียว แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ทุกคน กี้ก็ยังมีความเชื่ออยู่นะคะว่า เวลาที่เราพูดคุยกันถึงเรื่องพระพุทธรูปหรือว่าสถานที่ต่างๆเนี่ยนะคะ การที่มีข้อมูลในมือแล้วไม่ได้ลงไปในพื้นที่เนี่ย ความรู้สึกมันก็จะอีกแบบนึง แต่ว่าเวลาที่กี้พูดถึงเนี่ย แล้วมันทำให้กี้รู้สึกว่าเวลาที่กี้ลงไปในพื้นที่แล้วเราพยายามจะนึกภาพว่า เราไปตรงนั้นมันเป็นยังไงเนี่ย ความรู้สึกมันก็จะเป็นอีกแบบนึง คือข้อมูลมี แล้วก็เคยลงไปในพื้นที่ด้วยเนี่ย พอเราหลับตานึกภาพเราก็จะพอจะนึกได้เลยว่า อ๋อ เออ ใช่ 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 อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ถึงได้บอกนะคะว่าเคยมีคนบอกกับกี้นะคะว่า สมัยเนี้ยเขาไปเที่ยวกันเนี่ย เขาก็เที่ยวตามอินเทอร์เน็ตบอก มันก็คงเป็นความเชื่อของบางคนเนาะ มันไม่ผิดหรอก แต่สำหรับกี้แล้วเนี่ย สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะ เป็นคนที่ ไม่ได้เชื่ออะไรโดยง่ายอะนะคะ ดังนั้นคือถ้าเราได้เห็นของจริงได้ลงไปสัมผัส ฟีลมันจะอีกแบบนึงนะคะ ความรู้สึกมันก็จะเป็นอีกแบบนึง แต่ในช่วงยุคนี้อย่างที่บอกนะคะ ก็ มันไปไม่ได้อะเนาะ มันก็ต้องใช้วิธีว่าจินตนาการเอา เพราะฉะนั้นเนี่ย กี้จะค่อนข้างจะสำนึกในสถานที่ต่างๆ ที่มีโอกาสได้ก้าวขาเข้าไปในทุกๆที่เลยนะคะ ทุกที่มี มีบุญคุณน่ะนะคะ ใช้คำนี้เลย เพราะว่าโบราณสถานโบราณวัตถุต่างๆเนี่ยนะคะ กว่าจะมาเป็นอย่างทุกวันนี้เนี่ย มันผ่านร่องรอยทางประวัติศาสตร์ ผ่านระยะเวลาอันยาวนานนะคะ แต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ย พระพุทธรูปแต่ละองค์เนี่ย โอ้โห ชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็มีที่มาที่ไปที่น่าสนใจ ในส่วนของพระคันธารราฐเนี่ย กี้ยังไม่รู้เลยว่าจริงๆรายละเอียดที่เรารู้ทั้งหมดตอนนี้มันอาจจะแค่เบื้องต้นนะคะ แต่ลึกๆดีเทลเนี่ยมันอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ ยกตัวอย่างอย่างพระพุทธรูปในอยุธยาหลายๆองค์ กี้ยกตัวอย่างพระมงคลบพิตรนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่ใช้คำว่าบุกป่าฝ่าดงอะ กว่าจะสวยงามอย่างที่ทุกคนเห็นอย่างทุกวันนั้นเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายทีเดียว ถ้าเปรียบเป็นคนก็คงจะเหนื่อยมากอะ ผ่านการ โอ้โห อะไรมาเยอะแยะจริงๆนะคะทุกคน พระพุทธรูปพระมงคลบพิตรเนี่ยนะคะ กี้เคยทำ เอ่อ ลงประวัติ ก็ไม่จะเรียกว่าลงประวัติก็ไม่ใช่นะ เรายังไม่ได้พูดประวัติของพระมงคลบพิตรกันแบบเต็มๆนะคะ ลงภาพให้ดูถึง เอ่อ ที่มาที่ไปแรกเริ่มเดิมทีนะคะ ว่าองค์ตอนแรกเป็นองค์สีดำอะไรประมาณอย่างนี้ เอาไว้เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องพระมงคลบพิตรกันแบบเต็มๆนะคะ เดี๋ยวหาเวลาหน่อย อย่างที่บอกว่าเลือกพระพุทธรูปขึ้นมาคุยแต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ยนะคะ โอ้โห แบบตัดใจลำบากจริงๆ สวยทุกองค์นะคะ แต่วันนี้เราขอพูดกันเกี่ยวกับเรื่องพระคันธารราฐที่วัดหน้าพระเมรุก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคน ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันในตอนต่อไปค่ะ ว่าเราจะนำพระพุทธรูปองค์ไหนขึ้นมาพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ